เหรียญ5บาทปีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญวาระที่17ปัจจุบันหายากน่าสะสมมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสมนะคะ วันนี้เรามาดูเหรียญสะสม เหรียญ5บาทนิกเกิลนะคะ วาระที่17เป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกชนิดราคา5บาทนะคะ เป็นเหรียญฉลองศิริราชสมบัติครบ50ปีกาญจนาภิเษกของรัชกาลที่9นะคะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ ก็มีความสวยงาม ของเหรียญนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เหรียญนี้ถ้าเป็น UNC เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่40 ถึง 50 บาทนะคะ ถ้าเป็น UNC นะคะ เมื่อปี 6162 มีการซื้อขายกันแบบนี้เลยนะคะ แต่สำหรับปัจจุบันนะคะ ถ้าเป็น UNC ก็มีราคาขยับขึ้นไปก็ประมาณ 80 ถึง 100 บาทแล้วนะคะ ถ้าเป็น UNC นะคะ หรือว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ ก็อยู่ที่ การตกลงกันของคนสองคนนะคะ การซื้อขายก็ ไม่แน่นอนนะคะ ไม่แน่นอนว่ามีการซื้อขายกัน เท่าไหร่ เพราะว่ามีขึ้นมีลงนะคะ อยู่ที่คนสองคนตกลงกันนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์นะคะ ฉลองศิริราชสมบัติครบ 50 ปี นะคะ ก็จะมีข้อความว่าฉลองศิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะคะ แล้วก็จะมีข้อความว่า 9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 แล้วก็จะมีคำว่ากาญจนาภิเษกอยู่เบื้องล่างนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็แล้วก็มีชนิดราคา 5 บาทนะคะ ครบวาระนะคะก็ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 วันที่ประกาศใช้ 12 มีนา พ.ศ. 2539 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 2,500,000 เหรียญนะคะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อย ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองนะคะ เป็นเหรียญที่ฉลองศิริราชสมบัติ ก็ปัจจุบันหายากมากนะคะสำหรับ 5 บาท จะหายากกว่าเหรียญ 10 บาท ปีกาญจนาภิเษกเหรียญ 10 บาท แล้วก็เหรียญ 1 บาทก็ยังถือว่าหาง่ายกว่านะคะ แต่สำหรับเหรียญ 5 บาท พี่จอยว่าหายากนะคะ ถึงแม้จำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่ จำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่2 ล้านกว่านะคะแต่ว่า อาจจะอยู่ในมือของนักสะสมซะมากกว่านะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมสามารถหาเก็บมาสะสมกันได้เลยนะคะไม่แน่นะคะอนาคต อาจจะมีราคาเกินหน้าเหรียญเป็นร้อยเป็นพันก็อาจจะเป็นได้ใครก็จะคาดเดาไม่ได้นะคะเหรียญบางเหรียญอาจจะหายากณปัจจุบันนะคะที่นักสะสมเขาเล่นกันอยู่ก็อยู่ที่พระเศียรกลับนะคะ เพราะว่าเหรียญทุกอย่างถ้าเป็นปีกาญจนาภิเษกจะเป็นพระเศียรตรงนะคะเป็นพระเศียรตรงแต่ว่าถ้านักสะสมเขา ที่สะสมกันก็จะน่าจะเป็นพระเศียรกลับถ้าเป็นพระเศียรกลับจะมีราคานะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งพี่จอยจะบอกว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อหลายคนก็ถามมาหลายครั้งนะคะดูคลิปให้จบ แล้วก็ฟังพี่จอยอธิบายนะคะพี่จอยไม่ได้รับซื้อเพียงแต่ว่ามาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมก็ได้เก็บ สะสมกันนะคะการสะสมก็คือการออมนั่นเองนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย เราชอบอันไหนก็หามาสะสมนะคะ ก็ มาบอกให้เพื่อนๆ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสม5 บาทปีกาญจนาภิเษกนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ